สวัสดีค่ะ Miss Marmalade นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Shift at Midnight นะคะ เป็นเกมที่เหมือนประมาณว่าเราทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตมั้ง ยังเป็นตัว demo อยู่นะคะ เป็นเกมที่เราสามารถเล่นกับคนอื่นได้นะคะ อเมริกาปี หนึ่งเก้าเก้าสาม แต่ว่าดิฉันจะเล่นคนเดียว ทำงานตอนกลางคืนเจอลูกค้า ต้องคิดให้ออก whatever or not they are doppelganger หรือเปล่า โอเค ประมาณนั้น Hi I'm Greg เราเล่นเป็น Greg หรือเปล่านะ เป็นคนนี้นะ ก็คือว่าเราจะต้องทำงานตอนกลางคืนนะ แล้วก็ต้องต้อนรับลูกค้า แล้วเราก็ต้องคอยสังเกตลูกค้าด้วยนะ ว่าลูกค้าเนี่ยเป็น doppelganger ไหม To detect doppelganger use computer database always show collect verify information เราจะต้องคอยเช็คนะว่าคนนี้ข้อมูลถูกต้องไหมเกมคล้ายๆเหมือนเกมอพาร์ตเมนต์อะไรสักอย่าง แต่เกมนั้นที่ฉันก็ไม่เคยเล่นนะ มาลองดู ต้องตั้งคำถามกับลูกค้านะ อ๋อ บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าในใบเนี่ยข้อมูลลูกค้ามีแขนเดียวใช่ไหม ถ้าเกิดลูกค้าเราตั้งคำถามปุ๊บแล้วก็ลูกค้าว่าอ๋อ เออจริงๆแล้วแขนฉันเพิ่งจะงอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่นะ เราต้องคอยถ้าถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็คือต้องช่วยกัน ดูว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าเกิดรู้สึกสงสัยรู้สึกว่าใช่เนี่ย คิดว่าน่าจะไม่ใช่ลูกค้าเราก็ให้หยิบปืนใต้เคาน์เตอร์ แล้วก็ปุยเย่ปุยเย่เลยนะคะ ถ้าคุณได้รับแจ้งว่า Doppelganger เนี่ยออกไปจากร้านของเราแล้วเนี่ย คุณจะต้องรีบ board up อะก็คือต้องรีบบล็อกร้านนะ แล้วก็วาง trap แล้วก็ไปซ่อน โอเค เข้านะคะ วิน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย Head to break room นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ อ๋อ นู่น break room น่าจะเป็นห้องนู้นนะ นี้เราปิดก่อน อุ้ย <laughs> กูตกใจตัวเอง ไอ้บ้าเอ้ย เนี่ยมัน เออ อะไร ฉันก็อยู่ที่ break room หรือเปล่า หรือไม่ใช่ มี มีล่างนะ มีล่าง นี่มั้ง อ่า เช็คกระดานประกาศ นี่หรือเปล่า เติมเครื่องดื่มในเครื่อง ไม่ใช่ get a drink ก็คือเอาเครื่องดื่มจากเครื่องกดน้ำนะ ใช้ถุงขยะ เก็บไอ้พวกเศษอะไรพวกนี้ในห้องเก็บของ เอ่อ ถูเลือดออก แล้วก็เติมของนะที่เชลฟ์ อ่า โอเค เอ่อ แล้วอันนี้คืออะไร Doppelganger ยังคงออกมาทำลายอเมริกาในช่วงเวลากลางคืนนะ ตื่นเต้น มีไฟฉายนะ เราหยิบได้เหมือนกัน นะ เราได้เหรียญอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ฉันมี เรามีแค่หนึ่งเหรียญต้องใช้สองเหรียญนะ งั้นเราไปทำงานอื่นก่อนนะคะ นี่คืออะไรคะ เออ ช่างแม่งเหอะ งั้นเราไปเอาถุงขยะก่อนนะ อ่ะ อ่า มาใส่พวกนี้เหรอ อ่ะ เศษเนื้อนะ น่าจะเป็นของลูกน้องคนที่แล้ว อ่ะ แล้วเรา เราวางยังไงอะ อ๋อ จี ต้องไปทิ้งที่ dumpster นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ เยอะแยะไปหมด ไปถูเลือดก่อนนะคะ อ่ะ ดิฉันถูยังไงล่ะ อุ๊ย อะไรวะ ตกใจหมด ปักชั่วดิ อ่ะ โอเคได้แล้ว เช็ด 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 เดี๋ยวต่อไปก็เป็นซากของเราแทนเนี่ยแหละ คิดว่านะ เสียงอะไรวะ ได้เสียงคนร้อง เสียงเกี้ยว แอะ อ้าว หยิบไม่ได้อ่ะ โอ้ กว่าจะหยิบได้จะบ้า เอานี้ไปเก็บก่อนนะ อ่ะ เราน่าจะกดเครื่องดื่มได้แล้วนะคะ อ่า โอเค ฉันกินยังไง อุ้ย อ๋อ เราสามารถใช้ขวดปาได้ แต่เราขว้างทิ้งไปแล้วอะ มันบอกว่าใช้ ใช้เหมือนล่อ ล่อได้นะ อ่ะ โอเค ไปเติมของนะ ต้องมาจัดวางเองด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ต้องมีคนเล่นด้วยจริงๆอะเนี่ย เล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอตอนที่เกมออกมา เดี๋ยวชวนเพื่อนมาเล่นดีกว่า ไม่รู้เพื่อนครบอยู่หรือเปล่าตอนนี้ โดนเพื่อน ไม่ใช่หรอก เพื่อนอะไม่ทิ้งดิฉัน ดิฉันอะทิ้งเพื่อนนะคะ เออ เพื่อนชวนเล่นเกม แต่ว่าดิฉันยังไม่เล่นด้วย เป็นคนนิสัยไม่ดี นี่เหรียญ ไม่ในนี้ก็มีเหรียญนะ ขอเก็บเหรียญก่อนนะ อ่ะ เติม เต็มหมดแล้ว เต็มหมดแล้วนะ หรือเปล่า อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ เอากล่องไปเก็บเหรอ วาง โยนแม่งอย่างเงี้ยแหละ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เปิดปิดได้ โอเค ปิดเหมือนเดิมดิฉันแค่อยากรู้เฉย Read instruction เฮ้ย มีลูกค้ามา อ่ะ Well now you must be a new night clerk. Welcome to Graveyard Shift my friend. อ้าว คุณพี่ แล้วคุณพี่ใจฉันทำไงคะ สแกน my ไอ ดี on the counter Inspect อ่ะ สแกน success Check Question Ask me anything. My head. I have lost it again have I? คืออะไรวะ อ๋อ เราจะต้องดู อ่า ดู ดูหน้าด้วยนะ เรา เขา เขาบอกว่าเราไม่มีการจำกัดเวลา แขนครบ ขาครบ ตำรวจอะไรประมาณอย่างนี้ อ่ะ สแกน ขออีกอันหนึ่ง ลิ้ม น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ พาว เพียวมัสเซิล เหรอ อันนี้คือ เพียวมัสเซิล เหรอ เหมือนพุงนะ เออ ช่างมัน น่าจะใช่แหละ Back item อ๋อ นี่ต้องมาตรงนี้ได้ Occupation Sheriff โอเค ถูก ชุด ฉันเพิ่งซักมันเมื่อคืนนะนะ อ่ะ Wear glasses ก็ wear glasses เหมือนกัน อ่ะ แล้วคือดิฉันจะใส่ถุงยังไงอะ ถุง เทคกัน อันนี้กัน อ่ะ ถุงนี่หรือเปล่า กูใส่ถุงยังไง อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อย คิดตังค์แล้วคนแรกจบไปได้ด้วยดีหรือเปล่า อ่า มีลูกค้ามาอีกเขาบอกว่า อันนี้นะคะ กี้เรายังไม่ได้อ่านมีเข้ามาก่อน การสอบถามลูกค้าไม่มีกำหนดเวลานะ สแกนบัตรประชาชนเพื่อเปิดโปรไฟล์บุคคลจริงบนคอมพิวเตอร์ ฐานข้อมูลของคอมพิวเตอร์จะมีข้อมูลที่ได้รับการยืนยัน โอ้ย กำลังอ่าน หากคุณสังเกตเห็นความไม่สอดคล้องใดๆค้นหาปืนที่อยู่ใต้เคาน์เตอร์ เฮ้ยแดโอ้สวัสดีจ้า เอ่อ คืนนี้ฉันทำงานดึกมากเลยที่โรงพยาบาล ฉันอยากจะได้ของบางอย่างนะ แล้วก็กลับบ้านเลย ได้จ้ะเจ๊ ขอสแกนก่อนนะคะ อ่า โอเค สแกน complete หัวล้าน เป็นพยาบาล ใส่แว่นนะ เจ๊ต้องใส่แว่น แต่คืออะไรบางอย่างของเขาอะมี แต่ที่เขาไม่ได้ใส่แว่นนะ นั่นคือเราก็ไม่เช็คบิลให้อะเหรอ เพราะว่า เจ๊บอกนี่ เขาบอกต้องใส่แว่นนะ มันไม่มีแว่น ยิงแม่งเลยไม่ได้ถามด้วยเมื่อกี้ ยิงก่อนแล้ว ลูกค้าคนนึงเดินเข้ามาก็เฉยๆ สวัสดีเพื่อน ฉันแค่มาซื้อของบางอย่างแบบอย่างด่วนนะ no big deal อ่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อน ฮะ นาธาน คอโลเวเหรอ สแกนยังไง เขียนไงวะ ดูก่อน N A T H A N อ่ะ description ฮะ ก็มึงไม่มีข้อมูลอะ โอเค เย่ The fake ไอ ดี come on man I forgot it at home คือแบบ เธอฉันลืมบัตรไว้ที่บ้าน แค่ให้ฉันซื้อของหน่อยได้ไหม No ไอ ดี No honey <laughs> No ไอ ดี No honey ค่ะ อ่ะเจ๊เร็วๆ เดี๋ยวเราต้องไปสต็อกของด้วยใช่ไหมน่ะ เปิดที อ๋อ แบบว่าเป็นประวัติการพูดของเขานะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรอ่ะ จูเลต้า สวัสดี คนคนหล่อ ประมาณอย่างนั้นปะ ขอ ไอ ดี หน่อยนะคะ จูเลีย แกนเจอร์ จูเลียต้า แกนเจอร์ โอเค เป็นคนที่เป็น plumber ตอนนี้เป็นอันนี้แล้วและและ <laughs> Flight Attendant ก็คือเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่อง มาได้สามปีแล้ว เป็นงานที่มั่นคงดีนะ ทำให้ฉันค่อนข้างที่จะยุ่งเลย แต่ว่าอันนี้เขาเขียนว่าเป็น plumber นะ ก็คือเป็นช่างซ่อมท่อ เป็นคนที่ค่อนข้างที่ตัวสกปรก บอก ฮ่าฮ่า ฉันเนี่ยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องนะ ทำไมฉันต้องสกปรกด้วยล่ะ ผม ponytail ก็เป็นทรงปกติ แต่ว่ามึงอะไม่ใช่ ฮะ หล่อนน่ะ ไม่ใช่ reload ก่อน กระสุนกูพอไหมเนี่ย Delivery อะไรนะ ของมาส่งแล้ว สรุปมีคนได้ซื้อของจากเราไปแค่คนเดียว เข้ามาเลยค่ะ เข้ามา อุ้ย โอ้โห คุณพี่ติ คุณพี่โยนของอะไรขนาดนี้ บอกว่าฉันเพิ่งออกมาที่ถนนเนี่ย จากร้านเธอเนี่ย เอ่อ รถของฉันมันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ ฉันต้องการผู้ช่วยหน่อยที่จะทำให้มันกลับมาสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะ ให้ ให้รถมันกลับมาวิ่งได้อีกที ช่วยออกมาข้างนอกแล้วช่วยฉันหน่อยได้ไหม Go down the road แล้วก็ help him โอ้โห เออ เอาเหรียญก่อน มึงหลอกกู แม่งโดนหลอก เหมือนเดิมเลย ต้องการการช่วยเหลือหน่อย เอาปืนไปด้วยแม่งไง มา มา หลอกกูเหรอ กันเจ็บ กันเจ็บ แม่งหลอกเรา มันหลอกเราอะ เมื่อกี้เรายิงไม่ได้อะ What the hell is that? มันโดนหลอกไปข้างนอก เดี๋ยวต้องเก็บทำความสะอาดสินะ เรายังไม่ได้เติมของเลยของจะหมดแล้วนะคะ สวัสดีตอนเย็น ฉันแค่มาหยิบของบางอย่างนะ ก่อนที่จะกลับไปที่ถนนน่ะ Head back โอเค ดูบัตรดิ เควิน ลาสัน เป็นคน เป็นเซลล์ขายประกันช็อปคืออะไรวะ Product Poster มีแท็บด้วยเหรอ แต่เรายังไม่ได้นั่นเลยนะ เออ ไปนั่นก่อน ส่วนมากจะชอบใส่ชุด formal อ่ะ ก็คือชุดที่เป็นทางการนะคะ ตัวสูง อ่ะ โอเค ขอดูก่อนสูงไหมเออ สูงอยู่ ก็ดูปกตินะ อ่าโอเค ฉันทำงานเกี่ยวกับพวกประกันนะนะ พวกเคลมอะไรพวกเนี้ย ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นหรอก แต่เขาก็ เอ้ย แต่มันก็สามารถใช้จ่ายบิลให้ฉันได้อะ Dress shirt and tie ก็คือว่าต้องคอยใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ใส่ไทตลอดนะ ต้องให้ดูแบบ professional สูง อ่ะโอเค คนนี้น่าจะโอเค ไม่โอเค เราก็ตุยอะ แต่คิดว่าน่าจะโอเคนะ แม่งเอ้ย โอเค ได้เวลาเก็บกวาด เดี๋ยวต้องเติมของอีกนะ เฮ้ย ทำไมเงินมันเกลื่อนไปหมดเลยอะ ไปเก็บของก่อนนะคะ ไปเก็บ เศษซากของลูกค้าเรานะ นี่เขาเอาไม้เอาอะไรมาให้เราด้วย มีแท็บมีอะไรด้วยนะ โอเค เยอะมาก โอ้ย เยอะไปหมด แม่เจ้า เก็บเงินก่อนลูกค้าทำตกไว้ใช่ไหม หมด เสียงอะไร นี่เสียงเท้าคน ร้านปิดแล้วลูกค้า เสียงเหมือนอะไรเดินอยู่ข้างนอกอ่ะ มันมีเสียงอ่ะ เออ โดนอะไรปะวะ โคตรกลัวเลยอย่างเงี้ย ทำความสะอาดกันนะคะ เยอะมากเลย หลายศพจัด โอ้ทำความสะอาดโคตรยากเลย โอ้ยอยากเล่นหลายๆคนอะ หมดยัง คลีนยัง น่าจะคลีนแล้วนะ เติมของรอเลยไหม อันนี้คือเราซ่อนได้ไหมอะ เฮ้ย ซ่อนได้ นี่ไง จุดซ่อนของเรา เดโม่หนึ่งชั่วโมง โคตรนาน ไปเอาของไปเคลียร์ก่อน ตรงไหนที่จะหมดอะ ดูก่อนนะคะ ตรงไหนจะหมด เติม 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 ตรงไหน โอเค ไปละหนึ่ง เอาของมาเติมอีกหนึ่งนะ ฝั่งนี้อ่ะ ฝั่งนี้อ่ะ เติมหน่อยนะคะ อ่ะ ตรงไหนอีกไหม เต็มแล้ว อันนี้ก็เต็ม แล้วตรงไหนวะกะกี้ อ่ะ นี่นะ มันวางมากกว่านี้ไม่ได้เหรอ น่าจะหมดแล้วประมาณนี้ โอเค งั้นเรากลับบ้านเลยนะคะ เก็บก่อน ขึ้นรถบัสกลับบ้าน มาขายของแค่นี้ อ้าว นี่คือบทสรุปนะ บอนนี่ที่เป็นพยาบาลสรุปคือเป็น เป็นคนนะคะ คือเราถามเขาเกี่ยวกับเรื่องแว่น บอกว่าเธอถอดออกก่อนที่จะเข้ามาข้างใน เราก็เลยฆ่าไป นาธาน doppelganger จริงๆ ที่บอกว่าลืมบัตรนะคะ จูเลต้าบอกว่าเป็น flight attendant ใช่ปะที่ว่าเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ก็เป็น doppelganger ถูกต้องแล้ว เควิน โอเค เรียบร้อยไป เข้าทำงาน เช็คเอาท์ก่อนนะ อุ้ย เงินเยอะจริงๆ ไปค่ะ เราต้องทำอะไรบ้างวันนี้ Local are shaken the one beloved Joe Diner has been burned down in what appear an act เมื่อคืน โดนเผาเหรอ ลูกค้ามาแล้วนะ เราไม่ต้องทำอะไรนะวันนี้ ทำไมเขาเดินแปลกๆวะ เห็นท่าเดินเขาไหมอีกอะ เมาหรือเปล่า เมาหรืออะไร หน้าก็แปลกๆด้วยนะ อ้าว เดี๋ยวอยู่ก็มาด่าเลย เมาเมา โอเค เอ่อ ขอเช็คก่อนนะ โรเจอร์ คอนลอย retire นะ งานไม่มี เป็นคนที่สกปรกอะ ไม่ชอบเสื้อตัวนี้เหรอ เออ เอาไปอย่างงั้น มันก็ไม่เคยถ้าไม่ใครประทับใจอยู่แล้ว อ่ะ เสื้อสกปรกอะใช่ อันนี้คืออะไร shop อ๋อ เราต้องซื้อของนี่ Product Shop Store Supply Tab Explosive ระเบิดก็น่าสนใจนะ Midnight Mart โปสเตอร์ อะไรไม่รู้สั่งสั่งไปก่อนแล้วกันนะ สั่งของไป แล้วก็มาดูเขาก่อนอีกทีนึง ทำไมไม่มีหนวดอ่ะ อ๋อมี Shut up บอกหุบปาก คิดเงินให้ฉันได้แล้ว อ่ะ ประมาณนั้น retire เหรอ บอกการได้ retire เนี่ย ถือว่าเป็นแบบ เหมือนอยู่ในฝันเลยว่าอะไรประมาณอย่างนั้น โอเค คนนี้น่าจะคนนะคะ ไป ทำไมพวกนี้มันเดินออกมาซื้อของแล้วมันไม่ตายกันวะ ทำไมเราตายวะ Delivery มาแล้วไปเปิดให้เขา ที่เราสั่งไปกะกี้นะคะ สั่งไปนิดหน่อยอะ ไม่ได้สั่งเยอะนะ ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ย โอ้ยอ๋อค่ะพี่ อะไรอะ <laughs> เดี๋ยว อะไร อ่ะ มันคือ fire เหรอ อ่ะ มีลูกค้านะ Midnight ไม่รู้อะ ติดอะไรอะ ไม่รู้จะติดเขียนอะไร อ่ะ ประมาณนี้ ฉันแค่มาหยิบของบางอย่างอะนะ ในสำหรับของขวัญวันเกิดปีที่สามสิบของฉัน บิ๊กวันเลย ใหญ่เลย อ่ะ โอเค ขอดูบัตรก่อนนะคะ คาร่า มีรอยสักสองข้างนะ ผมสั้น เสื้อขาว Unemployed ก็คือไม่มีงานนะ มีรอยสักทั้งสองข้าง มีว่างงานจริงหรือเปล่า ถาม เออ ฉันก็ว่างงานจริงๆแหละ คิดว่านะนะ อ่ะ โอเค งั้นก็น่าจะคนละเนาะ ไม่รู้ว่าถ้าไม่ใช่ก็ซวยอะ <laughs> ถ้าไม่ใช่แล้วก็รับกรรมนะคะทุกคน อ่า ลูกค้า นี่วันนี้ลูกค้าผู้หญิงเยอะจัง อ่ะ หยิบ หยิบ อ่ะ หยิบ เฮ้ย ตาแดงๆ สวัสดีจ้ะที่รัก ฉันแค่มาหยิบของบางอย่างสำหรับสามีของฉัน แฮโร่ จูเลียต คาฮาว เหมือนปะวะ เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ซื้อของราคา สิบสาม ดอลลาร์เสมอ เป็นไม้ วิโด no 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 ฉันนะเป็นไม้ ไม่ใช่ไม่ใช่ สามีฉันเนี่ยได้ชื่อแฮโรเนี่ย ก็คืออยู่บ้านกำลังดูทีวีอยู่นะ ฮะ สาม ห้า ห้า สิบสาม คือมันซื้อของ สิบสาม เหรียญก็จริงอะ สิบสาม แต่ในนี้เขียนว่าเป็นไม้นะ เจ๊ ไม่ต้องซื้อ ผัวเผลออะไร เดินเตะศพไปอีก เป็นไม้นะ เป็นไม้นั่นแน่เนี่ย Lonely Widow รีบๆเลย ฉันต้องไปทำอะไรเนี่ย Business Deal with เอ็น อี ที อะไรของมันนะ ขออนุญาต Lion House Occupation Non-Human คืออะไรอะ อ่ะโอเคโอเคได้ได้ได้ค่ะพี่ อันนี้น่าจะคน มั้ง เขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบว่าแบบ เอ่อ คนจัดการในพวกนั้นอะโอ้ย ไฟดับ ตกใจหมดเลยเนี่ย อะไร เสียงอะไรอีก เสียงอะไรวะ แล้วไฟมันอยู่ตรงไหนนะ กูโดนแน่เลย ไอ้เหี้ยกลัวไปหมดแล้วเกมห่านี่ แล้วทำไมตรงนี้มันเปิดเองได้อะ ใคร ใครวะ วางแถบก่อนละ ไม่รู้อะ ตัวอะไรก็ไม่รู้เธอ เราจะโดนเองปะวะ ตัวอะไรอะ มึงเป็นใคร ไอ้ มันคือตัวอะไรอะ มันยังอยู่เลย <laughs> อะไรวะ กูต้องมาเจอแต่อะไรเนี่ย เปิดนี่ไว้ก่อนเลย เราปืนมาไม่ได้หรอ แล้วมันคืออะไรอะ ตัวอะไรอะ เดินเข้าไปหาแล้วมีอะไรอะ ทำอะไรไม่ได้อะ น่าจะเกมบั๊กนะคะ อ่ะ เออ ฉันเล่นมาตั้งนาน ฉันลืมกดอัดอะ แล้วคือมันมาถึงตอนที่นี่แล้วว่า <laughs> เราต้องมาแอบแล้ว แล้วผ้าหลายตัวมากเลยอะ แล้วฉันยังไม่ได้บาริเคดไม่ได้อะไรด้วยอะ แต่คือเรา มันจับไหม มันจับไหม เหี้ย